สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ขอแนะนำร้านก็แล้วกันนะครับ ร้าน เอ็น เค Sport หรือร้านแชมป์กีฬาสปอร์ตนะครับ โดยแอดมินครูมิกกี้นั่นเองนะครับ วันนี้ไม่ ไม่ได้ไปไหนนะครับ พอดีฝนตกนะครับ ก็ขอรีวิวในเรื่องของพวกเสื้อผ้าหน้าผมนั่นเองครับสำหรับชายหนุ่มที่ต้องการเล่นกีฬาต้องการแต่งตัวเป็นนักกีฬา หรือว่าสาวๆที่ต้องการอยากจะเสริมความหล่อด้วยการแต่งตัวเท่ๆนะครับ วันนี้ครูมิกกี้หรือโดยแอดมินครูมิกกี้ก็ ขอแนะนำเป็นเสื้อผ้าหลากหลายสไตล์สีสันสดสวยนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแกนสปอร์ตวาริก ไอมาเน่นะครับสีสันจุดจัดมากเลยหรือเรียวสปอร์ตนะครับ ทางร้านของเราก็เชียร์แบรนด์ดังๆ หลายแบรนด์ทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาเสื้อผ้าอยู่ก็สามารถที่จะทัก inbox มาได้ที่ร้านแชมป์กีฬาสปอร์ตนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ โดยแอดมินครูมิกกี้สตอรี่อีสานก็ให้การบริการในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมนั่นเองนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลใจถ้าอยากได้ใจคนรูปหล่อก็ต้องแต่งตัวให้ดูดีนั่นเองครับ เรายังมีเสื้อผ้ากีฬาถุงเท้ากีฬานะครับนี่ ก็ขอรีวิวก็แล้วกันนะครับ มีถุงเท้า มีเสื้อผ้าหลากหลายสีสันมากมายนะครับ มาให้ทุกท่านได้เลือกซื้อเลือกหานะครับ สั่งทางออนไลน์ก็ได้ ก็ทักทายไปที่ inbox เพจของร้าน เอ็น เค Sport สกลนครก็ได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสำหรับวันนี้ครูมิกกี้ก็รีวิวให้ท่านเห็นแล้วว่า ผมทำอาชีพอะไรครับ นอกเหนือจากการเป็น ยูทูบเบอร์ที่อยากจะส่งต่อ